วันนี้เนี่ยเรามี initiate หุ้นตัวหนึ่งนะครับก็คืออิชิตัน
ครับ
อิชิตัน
นะครับ
หลายๆท่านยังไปจำภาพว่าขายชาเขียว
ขายชาเขียวอย่าง
อืม
แต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่แล้ว
เดียว นะฮะ จะมี Product ใหม่ๆ มีตลาดใหม่ๆนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้น story ค่อนข้างน่าตื่นเต้น แล้วก็จะมีบางเรื่องที่ตลาดน่าจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักหรืออาจจะยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่
ครับ
Product ของอิชิตันทั้งหมดนะครับเราจะให้ดูว่าเนี่ยของใครบ้าง อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่เรียกว่าเป็น functional drink หมดเลย
ฮะ
นะครับแต่ว่าเป็นเน้นเพื่อสุขภาพ
ครับ
อันนี้เนี่ย Blue นะครับมีหลายรสชาติอันนี้จะเป็นของเซเป้ที่ทำกับดานอนดานอนเนี่ยเป็นผู้ประกอบการเครื่องดื่มรายใหญ่ของโลก
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าตัวนี้เซเป้ก็จะได้เรื่องของการรับจ้างผลิต
อืม
แล้วก็ได้ส่วนแบ่งกำไรกลับเข้ามาได้
ครับ
อืม
2ส่วน แต่ว่าณปัจจุบันนี้มันยังขาดทุนอยู่ธุรกิจนี้
ครับ
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าขาดทุนน้อยลงเรื่อยๆเซเป้ถืออยู่
อ่า
25% ส่วนนี้เป็นวิตามิน B water อันนี้จะเห็นบ่อย
อ่า ครับ
ในเซเว่นเหมือนกันนะครับเดิมเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการทำเครื่องดื่มวิตามินซีในขวดแก้วเหมือนซีวิตมาก่อนแล้วก็
ฮะ ครับ
อ๋อครับ
แตกลายมาเป็นอันนี้
ฮะ
นะครับอันนี้
วิทอเดย์
ของใครฮะอันนี้
เป็นวิตาเดย์นะครับก็อยู่นอกตลาด
อืม
นะครับ
น้องตลาดครับ
นอกตลาด ส่วนนี้เป็นของยันฮีเป็นเครื่องดื่ม
อ่า
อ่า
ผสมวิตามิน B
ครับ
ฮะ
นะครับอย่างยันฮีอันนี้คือกลุ่ม segment ใกล้ๆกันเนี่ยสามอันนี้
อ่า
นะฮะ
อ๋อ
อันนี้เบอร์หนึ่ง
ครับ
อันนี้เพิ่งมาถึงปุ๊บอันนี้เบอร์สองแล้วตอนนี้
เบอร์สอง
อ๋อ อืมขายดีขายดี
นะครับก็ อันนี้เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อ quarter ที่สามเอ้ย quarter ที่สามเออใช่นะครับก็อันนี้เนี่ยเป็นของโออิชิเอ้ยเป็นของอิชิตันเป็นของอิชิตัน
ครับ ใช่ เรื่องพอดี
นะครับเดิมเนี่ยเอาวิชาเขียวชื่ออิชิตันอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าใช่ใช่มันคุ้นเคยอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่แตกลายเป็นอันนี้ ชิซุโอกะนะครับขวดละ 30กว่าบาทชิซุโอกะเนี่ยเป็นของโออิชิตัน
ใช่ใช่ อ่า
อิชิตันนะคุณ
นะ
ดิฉันดิจิตัล
จะเรียกชื่อเขาผิดนะเขาเป็นคู่แข่งกันนะคุณเอฟ
เป็นของอิชิตัน
อันนี้ของอิชิ
เนี่ยสามตัวนี้
อันนี้ ของอิชินะ
สามตัวนี้ของอิชิ
อ่าโอเคโอเค
บนโต๊ะนี่ไม่มีโออิชิเลยนะไม่มีโออิชินะ
อันนี้แยกอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง
แยกไปอันนั้นนอกตลาดแล้วก็เซเป้
อ่า อ่าใช่
อันนี้อิชิที่เราออกเวเปอร์วันนี้
อันนี้เนี่ย เป็น Product ที่มี Margin สูงที่สุดประมาณสัก30กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าโอ้โห
นะครับแต่ portion มันสัก10 12%
ครับ
เพราะถ้าเกิด portion ของ ตัวชิซุโอกะยิ่งเยอะก
อืม
็ยิ่งดีกับ Margin
อืม อ่า
นะครับแต่อย่างที่ทั้งนั้นเนี่ยชาเขียวทั้งหมดเนี่ยมัน
ครับ
average มาสัก 20% gross margin 20-21%
ครับ
นะครับแต่ตัวนี้จะมาช่วยเพิ่ม margin เพราะว่าตัวนี้
อืม ยังไงฮะ
gross margin อยู่ประมาณสัก 26-27%
ครับ
นะครับเยอะกว่าค่าเฉลี่ยแต่ว่าด้วยความที่ portion มันยังไม่ได้เยอะมันเพิ่งจะมาตัวนี้เนี่ยเครื่องดื่มเป็นน้ำด่าง 8.5 นะ
ครับ
อืม
ครับอันนี้ออก quarter 3นะครับ target เดือนแรกเอ้ย quarter แรกเนี่ยทำไปแล้ว100 ล้าน
ฮะ
target ทั้งปี200 ล้านเหลืออีก quarter หนึ่งมันน่าจะทำได้ไม่ยาก
ครับ
ส่วนอันนี้เนี่ย จะเป็นตัว ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อเดือนวันที่
อืม
1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเป็นเครื่องดื่มวิตามินซี
ครับ อืม
ผสมวิตามิน E
อือหือ
นะครับขวดละ 20 บาทเหมือนกันนะครับรสเลมอน ซึ่งอันนี้เขาก็มองว่าเขายัง เป็นเครื่องดื่มวิตามินซีที่จะลองให้มันอยู่ในขวดพลาสติก ไม่ใช่ขวดแก้วเหมือนเจ้าอื่น
ฮะ
อ๋อ
นะครับแล้วขาย 20 บาทในปริมาณที่มากกว่าหลายเท่าอยู่นะ
ครับ อืมอืม
แล้วเขาบอกว่าวิตามิน E เนี่ยจะทำงานวิตามินซีทำงานได้ดีเมื่ออยู่กับวิตามิน
ยังไงบ้าง
E
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เลยนะ
อันนี้เป็นจุดขายเขา
ครับ
อืม
นะครับก็นั่นแหละนะครับตัวนี้นี่ก็ target 150 ล้านไตรมาส 4แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นวิตซีซีวิตซีซีจะเป็นขวดเล็ก
อืม ครับ อ่า
อันนั้นจะมีน้ำตาลขาย TT คือขาย
ครับ
นอก Modern Trade นะครับนั้นขวดละ10 บาท
อ๋อตามร้านชำร้านอะไร
ขวดละ 10บาทอันนั้น target 50ล้านบาทใน
ครับ อืม
quarter ที่3เอ้ย quarter ที่
อืม ครับ
4นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อดื่มวิตามิน quarter 3จะเข้ามาประมาณ100ล้านจากตัวนี้
ครับ
นะครับแต่ quarter ที่4เนี่ยจะมี3ตัว
อืม
target 400ล้าน
อืม
ฮะ
ปีหน้าทั้งปี 1,200 ล้านสำหรับ
โอ้
portion เฉพาะวิตามินอย่างเดียว
ฮะ
อืม
นะครับ 1,200 ล้านนี่ก็ประมาณสัก
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
18%
โอ้โหแต่ก็ถือว่าเพิ่งเริ่มถือว่าเร็วนะ
ใช่ นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น
ครับ
story ที่คนก็โอเคก็อาจจะพอทราบแล้ว แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นนะครับ
ครับ อืม
ปีหน้าเนี่ยจะเริ่มเอาตัวนี้ส่งออกไปที่อินโด นะครับ
อืม
ถ้าเกิดคนตาม ICHI เนี่ยจะบอกว่าจะรู้ว่าอินโดเนี่ยเป็น
อ่าอ่า
JV เพราะฉะนั้นเขาจะมี take แค่ส่วนแบ่งกำไรหรือขาดทุนมา
ครับ อืมอืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยแค่ธุรกิจเดิมเขาเนี่ยมัน turnaround เป็นกำไรแล้วนะครับ
ครับ
จากเดิมเนี่ยขาดทุนปีละ100 ล้าน
ครับ
อืม
มีส่วนแบ่งขาดทุนนะถึงอยู่ 50%ขาดทุนมาตั้ง100
อืม
ล้าน
ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมีกำไร 20 ล้านแล้วครึ่งปีแรกปีนี้เราคาดปี 20 ล้านเพราะครึ่งปีแรกเนี่ยประมาณสัก
อืมอืม
10 ล้าน
ครับ
เราคาดทั้งปี 20 ล้าน ในปีนี้ส่วนแบ่งกำไรถามว่ามันน้อยไหมมันก็ไม่น้อยเพราะมันบวกกลับจากลบ100 มาเป็น
อืม อ๋อ
20 ล้านน่ะมัน
เออธุรกิจไปกลับนะ
ไปกลับ
กลับก็คือ 120 ล้านมันเด้งขึ้นมาจากส่วนนี้โดยเฉพาะ
ครับ อืม
นะครับการเปลี่ยนแปลงก็คือเดิมเขาเอาชามะนาวไปขายในอินโด แล้วคนไม่ get ไม่อิน
อ๋อเหรอ
คน
คน
อ๋อไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบอินโดกินหวาน
ทานกัน อ่า
อ๋อ
นึกถึงชาชักนึกออกไหม
อ๋อ อ่า
ต้องไปขายของอย่างนั้น แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาชาไทยเข้าไปขาย
อ๋อ
ชาไทยสีส้มเหรอ
ชาไทยหรือว่า coconut อะไรเนี้ย
อา
ครับ
ชาผสม
อ๋ออ่าอ่า น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
ครับ
อืม
นะครับเป็นแบบหวานๆหน่อย
อืม
นะครับ ขายดีจ้ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้ช่องทางอัลฟามาแล้วก็อินโดมาเรตซึ่งทำให้
ครับ
สองอันนี้เนี่ย สาขารวมกัน 30,000 สาขาใหญ่กว่าเซเว่นบ้านเรา3เท่า
อือหือ
ชื่ออะไรนะ
อ่ะนะ อินโดมาเรตกับอัลฟามาร์
อินโดมาเรตอัลฟามา
อ๋อแต่ก็คนอินโดประเทศเขา
คนละแบบคนละ13,000 15,000 สาขา
ครับ
ครับ
มารวมกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาประสบความสำเร็จใน
อืม
Modern Trade แล้ว ตอนนี้เขากำลังจะไป
อืมอืม
TT ก็คือ Traditional Trade คือร้านค้าทั่วไป
โชห่วย
อ่าอ่าร้านชำครับ
โชห่วยทั่วไป นะครับ แต่ว่านี้เนี่ยจะ take เฉพาะแค่กำไรหรือขาดทุนเข้ามาเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเอานี้ไปส่งออกปุ๊บ
ครับ
เป็นไงบ้าง
มันจะมี top line มาอีกก้อนหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ได้ท่อนบนแล้วก็ได้ส่วนแบ่งกำไรกลับมานะ
ครับ ครับ
ฮะ
ครับแต่นี้จะเริ่มส่งออกประมาณ quarter ที่ 2 ปีหน้า
โอ้
ยังไม่รวมในประมาณการ
โอ้
ซึ่งอันนี้น่าจะ success ไหมคุณเอมถ้าไปขายที่อินโดเพราะตอนนี้เหมือนคนก็รู้จักแล้วมี
อืม
ถ้า
แบรนด์
อืม
และคุณตันเนี่ยเป็นที่รู้จักในอินโด
ของเขา เห็นเขาบอกว่าคุณตันนี่เป็น
อืม
เป็นเซเลบเลยจ้ะ
เซเลบที่อินโดนะ
อืมครับ
ใช่เพียงแต่ว่าช่วงแรกใช้เงินผิดทางไปหน่อย ก็คือไปทำเหมือนแบบแจกร้านแจกใต้ฝาเหมือนไทย แล้วแต่ว่า
อืมทำ marketing นะครับ
Product มันไม่ตอบโจทย์ แต่ตอนนี้ Product มันตอบโจทย์แล้ว
ฮะ
มันติดตลาดแล้วอะไรที่อิชิตันไปวางขายก็น่าจะได้รับการแบบ
ครับ
ทดลองจากลูกค้า
อืม
อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้มันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้มีอะไรเสียหาย ไม่ได้ลงทุนอะไรเพิ่ม
อืมอืม อืม
นะครับวันนี้เราใช้หัวข้อว่าถ้าเขาจะโต
อืม
ไม่ต้องลงทุนเขาก็โต
โอ้โห
อืม
นะครับไม่ได้แปลว่าเขาไม่ลงทุนเลยคือเขาลงทุนมาแล้ว
อ่าอ่า
แต่เพียงมันก็เลยช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยว
ครับ
ฮะ
ทุก Product ใหม่ที่เข้ามาทุกออเดอร์ที่เข้ามามันเหมือนเป็นการต่อยอดทำให้ Fixed Cost ต่อหน่วยเขาลดลงไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
อืม
นะ margin มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดมี utilization เยอะขึ้นมาเรื่อยๆณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
utilization ประมาณสัก 55%
ฮะ
อืมครับ
นะครับแต่ว่าพอมีพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น
ดีขึ้น
นะครับแต่
ก็คือพวกนี้กำไรดีกว่า
ใช่กำไรดีกว่าด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ
อา
การส่งออกเนี่ยตอนนี้ตลาดส่งออกหลักๆของเขาคือกัมพูชา
อืม
นะครับแต่ว่าขายชาเขียว
อืม อืม
นะครับกัมพูชาลาวเนี่ยพอชั่นยังไม่ได้เยอะตอนปีหน้าจะเริ่มมีอินโดก็คือเป็น
ครับ
อืม
ตลาดส่งออกอีกอันหนึ่ง
อืมครับคุณเอม
นอกเหนือจาก JV ส่งออกเนี่ย อันนี้ 26% average ของเขาว่าสัก 20% 21% gross margin แต่ว่าส่งออกเนี่ยจะอยู่ประมาณ
ครับ
17% แค่นั้นแหละ
ฮะ
นะครับแต่ความพิเศษของส่งออกก็คือ net มันไหลลงเป็น net เลยไง
อืม
อ๋อ
gross margin 17% มันไม่มี SG&A มันขายไปปุ๊บคุณไปทำตลาดเอาเองคุณจะประสบความ
ไม่มี marketing cost ไม่มี
สำเร็จ อะไรผมไม่สนใจ
อาๆ ครับ
พนักงาน
งั้นมันลด 17% มันไปไหลบน top line bottom line คือ
อื
net margin สัก
ม
15% อะไรเงี้ยนะครับถือว่ามันทำให้ภาพของ
อืม
net margin ทั้งหมดของ ICHI มันดีขึ้นมาเลย
ๆดีขึ้น อืม
จากเดิมต่ำ10นะครับตอนนี้เราก็ยังคาดแค่
ครับ
11% ซึ่งเรามองว่ามี
ครับ
upside แต่ไฮไลท์ปีหน้านอกเหนือจากพวกนี้จะไป 1,200 นะไปอย่างน้อยนะ
ฮะ
ครับ
1,200 ล้าน ปีหน้าจะมีออเดอร์ใหญ่จากลูกค้าญี่ปุ่น
ฮะ
มาจ้างให้ ICHI ผลิต
ผลิตอะไรฮะ
สินค้าเครื่องดื่ม แต่เขาไม่บอกว่าเครื่องดื่มอะไรนะครับเป็น
เครื่องดื่ม
OEM
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยกินพอกินแบบว่า capacity เพิ่มเข้ามาแบบโดยปริยายเลยประมาณสัก 10%ละ
ครับ อืมๆ
ฮะ
ถือว่าเยอะมากเพราะว่าประมาณสัก100,000 200,000ลังต่อปีแต่เรายังคาดแค่100,000ลังต่อปีเขาบอกว่าถ้าเกิดมันขายดีๆอาจจะไปเบ่งไปได้ถึง500,000ลังต่อปีแทบจะเอ้ย500,000ลังต่อเดือน
อืม ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ออเดอร์200,000ลังต่อเดือนเรา
อืม
projection 100,000ลังต่อเดือนนะครับถือว่าเยอะไหมเยอะ
อืม
เพราะมันทำให้ จำนวนการผลิตเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยๆ 8%
ครับ
อืม
นะครับที่ 200,000ลังนะแต่เรายังทำแค่ 4%อยู่
ครับ
นะครับ290 ล้านในส่วนนี้ ซึ่งจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่quarter ที่ 1 ปีหน้านะครับ quarter ที่ 2 เอานี่ส่งออกไปอินโดต่อ
ครับ อืม
อืม
นะครับ quarter ที่ 3 4 ก็น่าจะมีเรื่องของใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญส่วนในประเทศเนี่ยอันนี้เนี่ยกำลังออก
อืม
10 บาทไปขาย traditional ขายโชห่วย 10 บาทขวดเล็กกว่านี้เซเว่นเห็นเซเว่นบอกว่าฉันอยากขายบ้าง
อืม
อืม
ก็กำลังจะแพ็คเป็น 6 ขวด
อืม
เล็กๆ 6 ขวด แล้วไปวางขายในเซเว่นนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบทำให้ได้volume ที6ขวดเลยเพราะต้องซื้อยกแพ็ค
อืม ใช่น่าจะ
ครับ
นะครับ
ขายดีนะคุณเอน้ำด่างเนี่ย
มันช่วยอะไรบ้างครับ
pH 8.5
อืม
เห็นเขาบอกช่วยเรื่องสุขภาพช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม
เพราะว่ามะเร็งเนี่ยคือ จะเกิดมีโอกาสเกิดเพราะว่าร่างกายภาวะเป็นกรดไง
ครับ
ครับ
อืมครับ
อันนี้ก็ได้ทานน้ำด่างอะ
ครับอืม
ก็น่าสนใจเหมือนกัน
นะครับ
อืม
ใช่นะครับ แล้วก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมี10ขวดละ10 บาทด้วย
อืม
ครับ
ขาย traditional trade หรือพวกโชห่วย
อืม ครับ
ซึ่งมันมีความได้เปรียบคนอื่นคนอื่นทำไม่ได้ไซส์นี้แล้วมีกำไร
อืม
ครับ
นะครับ เพราะไซส์เล็กเนี่ยกำไรมันจะน้อยลง
ครับ ครับ
อืม
นะครับ แต่เขาทำได้เพราะเขาเหมือน อย่างที่บอกคือเขาลงทุนไปเยอะแล้วทุกบาท
ครับ
ทุกอะไรทุกหน่วยการผลิตที่เพิ่มขึ้น
อืม
ทุก product ใหม่ที่เพิ่มขึ้นจะประสบความสำเร็จไหมก็แต่แล้วแต่ไม่มีอะไรที่ต้องลงทุนเพิ่ม
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าประสบความสำเร็จขึ้นมามันจะทำให้
กำไรมันเร่งเร็วเพราะว่ามันผ่านจุดคุ้มทุนไปแล้ว
กำไรมันเร่งได้เร็ว ใช่
อืม
นะครับ
ใช่ไหม
นะครับ แล้วก็ส่งออกเนี่ยเอ้ย OEM ที่บอกไปญี่ปุ่นเมื่อกี้เนี้ยคล้ายๆกับส่งออกเลยก็คือทุกบาทที่ขายไปเนี่ยเป็น gross margin ไม่ได้สูงนะต่ำกว่า
ครับ
average คือ average 20 อันนี้อาจจะ 14 15 แต่ว่ามันคือ
อืมๆครับ
bottom line เลย
อ๋อ
อ่า
มันไม่มี SG&A
ครับ
ครับ
นะครับ เพราะนั้นเนี่ย Gross อาจจะไม่ดีแต่มันทำให้ net margin มันดีขึ้นมันดีกว่า
ครับ อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นกำไรที่มันโต year on year
ทุกไตรมาส
อย่างต่อเนื่องทุกไตรมาสตั้งแต่ไตรมาส
จากนี้ไป
3 เป็นต้นไป
อืม
ใช่ครับ
อย่างไตรมาส 3เราคาดกำไรเท่าไหร่คุณเอ็ม
ประมาณสัก140ล้านนะครับไตรมาสที่แล้วเนี่ยอาจจะ
140 ล้าน
soft จากไตรมาสที่แล้วเล็กน้อยนะครับแต่ว่าต้องเรียนว่าเดิมเนี่ยธุรกิจนี้เนี่ย
ครับ
low season มันคือ quarter ที่
อืม
ครับ
3นะครับปกติมันลดลงไป Q on Q เนี่ย 30-50%
อ๋อครับ
นะครับแต่ไตรมาสนี้ที่เราคาดไว้140เนี่ยมันลดลงประมาณสัก 10% แต่
อืมอืม
year on year โตค่อนข้างสูงเกือบ 100% เลยครับ
โตเท่าไหร่ฮะเกือบ 100%
ครับ
นะครับ
แล้วเราจะเห็นภาพอย่างนี้ไปด้วยเนาะไตรมาส
ที่ต้องกิจทำเอาไว้
4
ใช่
ไตรมาส 1 2 3ปีหน้า
นะครับ ใช่ครับผมQuarter 4เนี่ยก็จะดีขึ้นทั้ง Q ทั้ง year
อืม
นะครับเพราะว่าอีกตัววิตามินเนี่ยมาเต็มไตรมาส
โอ้
ทั้ง3ตัว
อืม
นะครับแล้วก็ margin น่าจะเห็นการ improve ได้ขึ้นได้อีก
ครับ
ส่วนปีหน้าก็มีทั้งตัวนี้เต็มปี
อ่า
มี OEM นะครับครึ่งปีหลังก็อินโดนะครับส่วนแบ่งกำไรจากอินโดก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
นะครับพอยอดขายดีขึ้น
ครับ
ครับ
เริ่มมีกำไรแล้วนะครับเราทำกำไรปีนี้เอาไว้
เท่าไหร่
540 ล้านเติบโต 32% นะครับแต่ว่าปีหน้าเราทำไว้726 ล้านเติบโตอีก 35%
โตอีก โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้เนี่ยเจอโควิด
ครับ
รายได้ก็อาจจะไม่สูงมากแต่ gross margin ดีมีการควบคุม
อืมอืม ครับ
cost อะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับครึ่งปีหลังต่อให้มีการใช้ marketing มากขึ้นแต่ว่ารายได้พวกนี้เนี่ยมันคุ้ม
อืม
นะครับมันก็ยังเป็น portion ต่อ revenue ยอดขายค่าใช้จ่ายมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะ
ครับ
ฮะ
นะครับปีหน้าจะเป็นปีที่ดีนะครับแล้วก็ปีถัดไปก็น่าจะได้เห็นเขาเรียกว่าเขากำลังทำ
อืม
new business อยู่
อ๋อ
อืม
ซุ่มทำ new business อยู่
แล้วคุณเป็นรู้ได้ไง
อืม
ก็เขาแบบหินมาแต่ new business นี่คือจะฉีกจากที่ที่มีอยู่นี้เลยนะ
ยินมา
อืม
แล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าทำอะไร
จะมาทำอะไรฮะ
อืม
ซุ่มอยู่ไม่รู้เหมือนกัน
ธุรกิจหลักทรัพย์หรือเปล่า
ไม่
<laughs> คงไม่ฉีกไปขนาดนั้นนะ
น่าจะอยู่ในของกินของใช้นี่แหละครับอันนั้นก็จะฉีกมาธุรกิจหลักทรัพย์นะครับ
อืม แต่ว่าผมว่าภาพเปลี่ยนนะคุณเอ็มเพราะว่าเมื่อก่อนคนอาจจะจำภาพว่าอิชิตันก็ขายชาอย่างเดียวอ่ะ
โอเค ครับ ครับ
ใช่
อืม
และชาเนี่ยนับวันมันมีแต่ margin ลดลงเพราะว่ามันต้อง1แถม1 2ขวด 25บาทอะไรพวกนั้น
อืมมีโปรโมชั่นมีอะไรเงี้ยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะมาเป็นตัวที่ดึง margin ขึ้นทั้ง OEM ทั้งส่งออก OEM ส่งออกเนี่ยอาจจะฉุด gross แต่ดึง
ครับ
net margin ขึ้น
อืม
แต่ตัว2ตัวนี้มาดึง gross margin และ net margin ไปพร้อมๆกัน
อืม ครับ
ครับ
นะครับ ชาเขียวเองเนี่ยปีที่แล้วกลับมาโตแล้วนะแต่ปีนี้ก็คิดว่าจะโตต่อแต่มันดันเจอโควิดมันก็จะหด
อืมอืมครับคุณเอ็ม
ปีหน้าชาเขียวก็อาจจะโตด้วยซ้ำ
ครับ
ฮะ
นะครับโอเคก็ฝากไว้ target price ที่เราให้ไว้ปีหน้านะครับ16บาท20 สตางค์สำหรับตัว ICHI นะครับต้องเรียนว่าข้อมูลเกี่ยวกับ OEM อะไรพวกนี้เนี่ยตลาดยังไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่หรืออาจจะยังไม่ได้ทราบด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ครับ
แล้วออเดอร์ค่อนข้างใหญ่บริษัทเขาค่อนข้างตื่นเต้นกับเรื่องนี้นะ
อืม
อืม
ครับเพราะมันทำให้ net margin เขาจะดีขึ้นมากนะครับแล้วเราก็ยังใส่แบบกักๆไว้อยู่นะเรามองว่าประมาณการมี upside นะครับ
คุณเอมมีคนถามเข้ามาให้เป้าหมายเท่าไหร่นะอีกทีนึง
16บาท20ครับ
16.20 บาท
สิ้นปี64นะ
สิ้นปี 64 นะ
อืมอืม
ครับ
คือต้องมองไปยาวๆนะครับ
นะครับ